อะไรกันล่ะครับเนี่ยเมียวเมียวมาแต่ไกลเลยเมียวเมียว
เอา ข้าวกล้องในตู้เย็น
เมียวมาแต่ไกลเลยเมียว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 ทักทายกันหน่อยไหม ไม่รู้จักกันด้วยนะ อะไรเนี่ยเสียงเหมือนไม่อยากจะร้อง เสียงเหมือนไม่อยากจะร้องเป็นไรจ๊ะต้องการอะไร
เออ เวิร์กแก้
ต้องการอะไร
แก้ดูนี่
เห็นละเห็นละ ว่าไงจ๊ะ เราไม่รู้จักกันนะเนี่ยยอมให้ลูบง่ายจัง
ใจง่ายเหรอ
เออเราไม่รู้จักกันนะเนี่ย เจ๊เอ๋มองกล้องหน่อยเร็ว มองกล้องหน่อยเร็ว เอ้มองด้วยเจ๊เอ๋
แถวนี้มาดูหนังดูละคร
โอ้ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้น
เดินไปได้ครึ่งทางรู้สึกไม่สบาย
เนี่ย โอ้ยเขาเคลียร์ด้วย เราไม่เจอกันเคยเจอกันมาก่อนนะเนี่ย ใจง่ายจังเขาเคลียร์กันเลย เจ๊เอ๋ พอดีมันนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับแล้วก็อยู่ดีเมียวเมียวมาแต่ไกลเลยเมียวเมียวเหมือนแบบเหมือนจะไม่มีเสียงเมียวเมียวอยู่แล้ว นั่นเนี่ย เมียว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  เดี๋ยวข้าวมาให้กิน เจอกันครั้งแรกนะครับ แล้วก็เข้ามาหาเลย ขี้อ้อนซะด้วย นั่นเนี่ยดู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  ขี้อ้อนซะด้วย น้องเหมือนเสียงเป็นอะไรไม่รู้ไม่อยากจะร้อง ไม่อยากจะร้อง แมว เนี่ย เอ๋นั่นเนี่ย นั่นนี่ จ้ารู้ว่าหิวเดี๋ยวข้าวมาให้กินโอ้ยซุกใหญ่เลยเดี๋ยวกินข้าวแล้วเอาคลุกข้าวมาให้กินด้วยอ่ะแล้วนะครับ ได้สมใจแล้วนะครับนู่นอาหารมาแล้ว เอามีไฟให้ด้วย
มีไฟให้ด้วย
ไฟ จากแสงโซลาร์เซลล์นะครับ ติดให้สดๆวันร้อนร้อนๆวันนี้เลยเพื่อน้องแมวโดยเฉพาะเนี่ยฮะ เพิ่งซื้อมาวันนี้เลย เพื่อน้องแมวโดยเฉพาะ กินเลยไม่กลัวแล้วอ่ะไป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  ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วอ้าวไม่กินคืออะไร ไม่กวนไม่กวนไม่กวนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น้องสงสัยอยากจะกินคนเดียวนะฮะมีโลกส่วนตัวสูงไปแล้วนะบ๊ายบาย
ทำไมวันนี้หนูไม่กินหรอ
อ้าว ไม่กินเหรอ ป้อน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  ป้อนป้อนป้อนอย่าบอกนะว่าต้องป้อนอ่ะ
อืม
ไม่กินเหรอ
สาคุกไม่ให้กินนะเนี่ยเราอ่ะ
หรือว่าแค่อยากจะมาเล่นด้วย
อะไรวะ ดูเขาดิ
เอาหรือว่าต้องการแค่อยากเล่นด้วย
งงนะ
ซะงั้นน่ะ เอาใจยากจัง
อินดี้วะเราอ่ะ